ข้อดีของการมีคู่แข่ง คือหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าการมีคู่แข่งมันคือเรื่องที่รับไม่ได้ หรืออะไรก็ตามที่มันให้ความรู้สึกที่แบบเนกาทีฟไม่ดี แง่ลบอะ เรารู้สึกไม่ชอบคู่แข่งเรามากๆ เอ้ย บอกเลยว่ายูพลาดแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม การมีคู่แข่งเนี่ยมันคือครูชั้นเลิศของเราเลยนะ อย่างที่จะบอกว่าเวลาเรามีคู่แข่งหลายๆคนก็อยากจะเป็นที่หนึ่ง หรืออยากจะชนะทุกการแข่งขันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ เพราะเราลงสนามแข่งอะ ไม่หวัง ไม่หวังชนะแล้วจะมาแข่งทำไม เออ แล้วมันก็จะมีหลายคนเนี่ยเผลอไปคิดที่ว่าฉันจะกำจัดคู่แข่งยังไง แต่เป็นการไปทำร้ายเขา ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องเลย และมันไม่ได้ดีกับตัวเองเลยในระยะยาว วิธีการที่มันดีกว่านี้ที่มัน work กว่านี้รู้ไหมคืออะไร คือการที่เรามองว่าคู่แข่งเนี่ยมันเป็นกระจกสะท้อนตัวเราเอง ไปดูว่าคู่แข่งเขามีอะไรดี และเรายังขาดอะไรไป เราสามารถปรับปรุงพัฒนาตัวเองในส่วนไหนได้บ้าง เออ คือในส่วนตัวของมดอะ มดอะมองว่าเขาเป็นคู่คิดของมด เขาทำให้มดเห็นตัวเองว่า เออ เราเนี่ยยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะ แต่มดไม่ได้จะไปเลียนแบบเขานะ มดแค่ไปดูว่าเขาทำยังไง เขาถึงประสบความสำเร็จ เขาทำยังไง เขาถึงปัง เออ และเขามีวิธีการอะไรบ้างที่เราสามารถดึงเอาข้อดีของเขามาใช้ในของตัวเราเองได้ โดยที่มันยังต้องเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่นะ เพราะอะไรที่มดต้องย้ำแบบนี้ ทุกคนลองนึกภาพตามดูนะ มันเหมือนกับว่าคู่แข่งเราอะเป็นเสือ เขาเก่งมากเลยในป่า เขาเป็นเจ้าป่า เขากิน เขาล่า ทุกคนกลัวเขา เขาคือผู้ชนะ เวลาอยู่บนบก แต่เราเป็นปลา เราอาจจะเป็นปลาฉลามอะ หรือปลาอะไรก็ได้อะ ที่อยู่ในน้ำอะ แล้วว่ายน้ำเก่งๆอะ เออ แล้วถ้าจะให้ปลากับเสือน่ะ มาวิ่งแข่งกัน ถามว่าใครจะชนะ เสือแน่นอน เพราะเสืออยู่บนบกใช่ไหม เอาปลาไปอยู่บนน้ำอะ เอ้ย ไม่ใช่ปลาอยู่บนน้ำสิ ปลาไปอยู่บนบก ปลาจะเป็นไงคะ ปลาก็ต้องตายใช่ไหม เออ เราก็เหมือนกัน เราอะไปดูว่า เอ้ย เสือมันวิ่งเร็ว เพราะว่าเสือมีอะไร เสือมีขาสี่ขา เสือหายใจบนบกได้ เออ ข้อดีของเสือเป็นแบบนั้น เสือมีหน่วยก้านที่แข็งแรง เสือมันวิ่งบนบกได้คล่องแคล่ว ใช่ไหม มีสายตาที่เฉียบคม แต่เราล่ะ เรามีอะไร เราเป็นปลาที่ว่ายน้ำได้เร็ว เราพลิ้ว เราก็แข่งในสนามของเราสิคะ ถึงแม้ว่าเส้นชัยของเราเนี่ยอาจจะมีระยะทางเหมือนกันก็จริง แต่ว่าวิธีการเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้ เราอาจจะไปใช้ทางน้ำ และเขาใช้ทางบก แต่เราเนี่ยต้องมาหาวิธีว่า เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงนะ ให้ฉันได้ว่ายน้ำเร็วพอๆกัน หรือมากกว่าที่เสือมันวิ่ง แล้วมันชนะในเส้นชัยเดียวกันกับเราได้ เออ คิดแบบเนี้ย แล้วเราจะรู้สึกว่าการแข่งขันมันสนุกแล้วเรายังได้พัฒนาตัวเองด้วย แต่ถ้าเกิดเราไปคิดตรงกันข้ามอย่างที่มดพูดในตอนแรก มันจะกลายเป็นว่าเราอาจจะชนะแค่สนามนั้น หรืออาจจะไม่ชนะเลยด้วยซ้ำสักสนามเลย เพราะเรามัวแต่จะชนะ หรืออยากเอาแต่ชนะแค่เสือ แค่นาทีนั้น แต่ลืมไปพัฒนาตัวเอง พยายามที่จะวิ่งบนบก ทั้งๆที่ตัวเองแค่หายใจแค่หนึ่งนาทีก็จะตายแล้ว มดพูดถูกไหม อืม ไปคิดดีๆนะ ว่าเราเนี่ยจะทำตัวเป็นปลา แล้วฝึกความเก่งของเราให้โคตรสุดยอดไปเลย หรือจะไปพัฒนาจุดอ่อน จุดด้อยของเรา เพื่อแค่อยากจะไปเป็นเหมือนคู่แข่ง มองคู่แข่งให้เป็นมิตร ให้เป็นคู่คิด แล้วชีวิตจะเจริญนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องมดด้วยนะ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาบอกมดหน่อยนะ มดจะได้เอาไปปรับปรุง อ่า และตอนนี้นะคะ มดก็มี อีบุ๊ก ให้ทุกคนมา พรีออเดอร์ นะคะ กดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยเนาะ รายการใหม่จิ๊กซอว์มดฝากไว้ในใจด้วยทุกคนด้วยนะ อุ๊ย พูดไม่ถูกแล้วอ่ะ <laughs>